สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเช็คราคาข้าวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ราคาข้าวหอมมะลินะครับ ลดลง 4 จังหวัดเลยนะครับ วันนี้เป็นการอัปเดตราคาของวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นะครับ ไปเช็คราคากันเลยครับ มาเริ่มที่ข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะครับ ปี 2565 จังหวัดนครสวรรค์ ราคา 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดพิจิตร 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,000 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดสุโขทัย 8,900 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,100 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดชัยนาท 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดลพบุรี 9,200 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,300 บาทถึง 10,100 บาท จังหวัดอุทัยธานี 8,900 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 9,200 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดราชบุรี 9,200 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดนครนายก 9,400 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดนครปฐม 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,400 บาทถึง 9,500 บาท และจังหวัดสิงห์บุรี 8,800 บาทถึง 9,000 บาท อันนี้เป็นราคาข้าวเจ้านาปรังนะครับ ราคายังคงที่นะครับ มาต่อกันที่ข้าวหอมมะลินะครับ ปี 2564/65 จังหวัดสุรินทร์ ราคา 14,500 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,800 บาทถึง 15,500 บาท อันนี้ปรับลดลง 200 บาทนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี 13,800 บาทถึง 14,500 บาท อันนี้ก็ปรับลดลง 200 บาทนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ 15,000 บาทถึง 17,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,200 บาทถึง 14,800 บาท อันนี้ปรับลดลง 300 บาทนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด 14,500 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,900 บาทถึง 15,700 บาท จังหวัดยโสธร 13,500 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท อันนี้ปรับลดลง 1,000 บาทเลยนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ 14,200 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดนครพนม 14,100 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดขอนแก่น 14,800 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดสกลนคร 13,800 บาทถึง 14,400 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,500 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 15,200 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดหนองคาย 13,700 บาทถึง 14,500 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาท อันนี้ก็เป็นราคาข้าวหอมมะลินะครับ มาดูที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังปี 2565 นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี 11,200 บาทถึง 11,300 บาท จังหวัดราชบุรี 11,000 บาทถึง 11,100 บาท จังหวัดชัยนาท 10,500 บาทถึง 11,600 บาท จังหวัดลพบุรี 11,000 บาทถึง 11,200 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,600 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดอ่างทอง 10,600 บาทถึง 10,900 บาท จังหวัดปทุมธานี 12,000 บาท และจังหวัดนครนายก 11,000 บาท อันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาว นาปี ปี 2564/65 นะครับ จังหวัดขอนแก่น ราคา 9,300 บาทถึง 9,600 บาท อันนี้ปรับลดลง 300 บาทนะครับ จังหวัดอุดรธานี 9,400 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดสกลนคร 9,400 บาทถึง 9,700 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 9,600 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 10,000 บาทถึง 10,600 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 9,500 บาทถึง 9,700 บาท จังหวัดชัยภูมิ 10,000 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 9,500 บาท จังหวัดหนองคาย 9,000 บาทถึง 9,500 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 9,500 บาทถึง 10,500 บาท อันนี้ก็เป็นราคาข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ มาต่อที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนะครับ นาปี ปี 2564/65 นะครับ จังหวัดอุดรธานี ราคา 8,500 บาทถึง 8,600 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 8,400 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 7,500 บาทถึง 8,000 บาท และมาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปังนะครับ ปี 2565 นะครับ จังหวัดขอนแก่น ราคา 7,300 บาทถึง 8,500 บาท จังหวัดสกลนคร 8,500 บาทถึง 8,600 บาท จังหวัดมหาสารคาม 8,800 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดหนองคาย 8,000 บาท และจังหวัดแพร่ 9,000 บาท อันนี้ราคายังคงเดิมทั้งสองรายการเลยนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็อัปเดตราคาเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ